เราอยากจะกิน ให้มันมีรสชาติขึ้นมา เราก็จะมีเมนูหอยทอดนะคะ หอยทอดก็จะมีส่วนผสมนะคะ จริงๆเป็นหอยทอดเจ นะคะ หอยทอดเจ นะคะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ เอ๊ะ เราอาจจะสงสัยว่า หอยเจเป็นอย่างไรนะคะ แล้วมันจะมีโปรตีนอย่างไรล่ะนะคะ ก็คือแอน คืออะไรคะป้าแป้น นะคะ
มี เห็ดหอมค่ะ มีเห็ดหูหนู
เห็ดหอม
เห็ดหอม
ค่ะ
เห็ดหูหนู แล้วก็ออเรนจิค่ะ
มีเห็ดหอม
จ้ะ
เห็ดหูหนูดำเห็ดออรินจินะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้ง 3ตัวนี้ก็คือจะแทน
เอาแทนหอยเนื้อหอยค่ะ
เนื้อหอยนะคะ มี
แล้วก็
ส่วนผสมก่อนที่เราจะทอดมีอะไรคะ
มีแป้ง
มีแป้งอะไรคะ
มีแป้งอะไรนะ
อันนี้แป้งอเนกประสงค์
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
ค่ะ แป้งข้าวโพด
ข้าวโพด แล้วก็จะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะ
แป้งทอดกรอบนะคะ
แล้วก็จะมีเกลือ มีพริกไทย
มีเกลือแล้วก็มีพริกไทยนะคะ
มีพริกไทยแล้วก็จะมีน้ำเย็น มีน้ำ
แล้วก็จะมีน้ำเย็นที่จะเอามาผสมแป้งเพื่อนะคะ
ละลายแป้ง
แล้วจ้ะ
จะได้กรอบนะคะการที่เราใช้น้ำเย็นเพื่อให้แป้งกรอบใช่ไหมคะ
แล้วเราก็จะใช้ แป้งกรอบค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีใช้4ช้อนตวง
แล้วเราก็ ค่ะ
ใช้4ช้อนตวงให้เท่ากันค่ะ แล้วก็จะเอามาผสมกับน้ำเย็น พอผสมน้ำเย็นเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่ให้ข้นเกินใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ให้ข้นเกิน
ให้มันเหลวๆนะคะ
ไม่ให้ใสเกินค่ะ
แล้วก็ไม่ให้ใสเกินนะคะ
แล้ว
ค่ะ
วิธีการทอด
วิธีการทอด
วิธีการทอดนะคะ
นะคะ
เห็ดอะไรคะเนี่ย
อันนี้ออเรนจิค่ะ ออเรนจิเห็ดหอม
นะคะ
แล้วก็จะเป็นหูหนูดำค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
แป้งของเราที่ผสมแล้ว ได้หรือยังคะ
ค่ะ แล้วก็
ได้แล้ว
กระทะร้อนๆใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันนะคะ ลงไป นะคะ พอกระทะร้อน นะคะ
พอน้ำมันร้อน
โอ้มีเทคนิคด้วยนะคะ
ก็วอร์ม จ้า เราก็จะวอร์มกระทะนิดนึงนะคะ
ค่ะ
โอ้โหทำสด หอยทอดเจกินกันเป็นแล้วล่ะเราพวกเรา
จ้ะ
ค่ะน่าสนใจมากๆเลย
ไม่ต้องให้พี่แป้นทำแล้วเราทำเองแล้วนะ
มันเริ่มฟูแล้วนะคะคุณหนุ่ย
โอ้ ผัดไทยประตูผีอ่ะไม่ใช่อันนี้หอยทอด
ไม่ใช่แล้วหอยทอดเจค่ะ
ไทยซิวนะคะ
โอ้มันเหมือนมากๆเลยนะคะคุณหนุ่ย
โอ้เหมือนจริงด้วยค่ะ
แต่เรายังได้กลิ่นก่อนเนาะเรายังไม่ได้ชิม
โอ้อยากให้ได้กลิ่นไป
ใช่ค่ะตอนนี้พวกเรานะคะขนาดเราใส่แมสใส่เฟซชิลกันนะคะเรายังได้กลิ่น
ทางกล้องจังเลยค่ะ
หอม
เห็นไหมคะ
หอมมากๆเลยนะคะหอมมากๆเลย
เราใส่ถั่วงอกตอนไหนคะ
ตอนเดี๋ยวเรากลับแป้งให้
ค่ะ
ตอนกลับแป้งให้สุกก่อน
สุกอะค่ะ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ แป้งอเนกประสงค์แป้งข้าวโพดแอ่นแป้ง
แป้งข้าวโพดค่ะแล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะเราใช้ปริมาณที่เท่ากัน
ทอดกรอบ เท่ากันโอเคค่ะ
ใช้ปริมาณที่เท่ากันแล้วเราก็จะมีเกลือนิดนึงพริกไทย
เกลือพริกไทยค่ะ
แล้วก็สูตรแล้วก็ใส่น้ำเย็น
ใส่น้ำเย็นโอเค ว้าว ว้าว
อันนี้เราใช้ไฟขนาดไหนคะพี่แป้น
เราถ้าเกิดเราเกิด
จริงๆแล้วเราต้องใช้ไฟอ่อนหรือใช้ไฟ
ถ้าเกิดถ้าเราใช้ไฟร้อนได้ก็ได้เลยค่ะ
ปกติ
แป้ง
หอยทอดใช้น้ำมันท่วมไหมคะหรือว่าใช้น้ำมัน
แป้งของเรา ใช้น้ำมัน
แค่นี้
นิดเดียวค่ะ
นิดเดียวนะคะโอ
ใช้น้ำมันนิดเดียวค่ะ
้
แป๊บนึงนะคะ ก็จะเหลืองแล้วเราก็จะเหลืองได้ที่ละ
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วใช่ไหมคะ
หิวแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หอมหรือยังคะ
ค่ะ พอหลังจากที่เราทอดเสร็จนะคะ หน้าตาของเราก็จะออกมา เป็นอย่างไรนะคะ แล้วเราก็ใส่ ถั่วงอกลงไป นะคะ
อ่าครีมได้ค่ะ อันนี้อะไรคะพี่แป้น
ขึ้นช่ายค่ะ
อ๋อขึ้นช่ายนะคะเราก็โอ้ใส่สารพัดผักนอกจากถั่วงอกที่เราเพาะเองแล้วนะคะก็จะมี แครอทนะคะแล้วก็ขึ้นช่ายนิดหน่อยนะคะพอหอมๆสีสันสวยงามมากเลยค่ะ
ได้ เราอยากเร่งไฟสักนิดนึงได้ไหมคะแล้วก็เอาเลยค่ะได้เลยนะคะ อันนี้ของเราก็ออกมาได้
และแล้วคุณน้อยก็ถือชามารอแล้ว
ต้องเร่งไฟสักนิดนึง
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณน้อยเร่งไฟนิดนึงนะคะ
ตัด ทอดให้ได้ อาหารเสร็จ เพราะนี้จ้ะ
ค่ะ หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีเพิ่มเติมอย่างหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวเอากระเป๋ามาก่อนครับจะเพิ่งเข้าไปครับไปมาก่อน
นะคะ เรามี
ไปมาก่อน
น้ำจิ้มเด็ดนะคะ โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลหรือยังคะนะคะทานคู่กันกับ หอยทอดเจ นะคะเมนูโปรตีนล้วนๆนะคะชีวิตนี้ เราเรียกว่าเราทานเจไม่มีหนี้ชีวิตนะคะเพื่อสุขภาพน้ำมันเราก็ใช้น้ำมันน้อยนะคะเราสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อสุขภาพของเรานะคะผู้ชมทางบ้านเป็นยังไงคะหิวหรือยัง หิวแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะเมนูพิเศษจาก นะคะอุไรถันจู่ของเรานะคะขอบคุณค่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ ไว้ อาทิตย์หน้านะคะเรามาเจอกันใหม่ว่า เมนูเด็ดของเรานะคะคืออะไรโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณค่ะแต่เย็นนี้เราจะต้องเจอกันเพราะว่าเรามีนัดตอน 6 โมงตรง จะมาสวดมนต์